อยากรวยใช่ไหมล่ะ ก็แค่ปลูกต้นไม้เท่านั้นก็ทำให้ท่านมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้แล้วนะครับ หลายท่านก็สอบถามมาเรื่องของการปลูกต้นไม้ว่าหมอกฤษควรปลูกต้นไม้อะไรดี ปลูกวันไหนจึงจะดีมีฤกษ์มียามไหมหมอกฤษเอาล่ะคลิปนี้นะครับผมก็จะนำตำราเก่าแก่ตำราโบราณมาบอกท่านว่าเคล็ดลับการปลูกต้นไม้ตามหลักวิชาโหราศาสตร์นั้นจะต้องปลูกอย่างไร ต้นไม้อะไรและปลูกวันอะไรจึงจะรวยครับก่อนอื่นเลยครับกด subscribe กดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่กดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนต้องบอกว่าอาจจะไม่เห็นโพสต์และคลิปของ kritconfirm แล้วนะครับและที่สำคัญครับกดแชร์ให้กับ kritconfirm เพื่อเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ kritconfirm ด้วยตรงนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านใดที่กดตั้งแต่สามแชร์ขึ้นไปนะครับผมก็ขอให้ท่านเป็นโคตรเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกหวยรวยเบอร์เอาทุกงวดเลยขอให้พรนี้สมหวังสมความปรารถนาทุกประการเลยนะครับสำหรับตำราปลูกต้นไม้ต้องบอกว่ามีบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ต้นรัตนโกสินทร์นะครับตำราว่าอย่างนี้ครับสิทธิการิยะเกจิโหราจารย์ท่านกล่าวสอนกันสืบๆมาว่าผู้ใดจะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารท่านได้ถือปฏิบัติตามแนวต่อไปนี้เถิดจะเกิดผลจะเกิดความมั่งมีสีสุขและร่ำรวยครับวันอาทิตย์ครับท่านให้ปลูกต้นขิงต้นข่าต้นตะไคร้ต้นเผือกต้นมันหรือพืชลักษณะที่ให้หัวหรือเง่าเมื่อปลูกแล้วก็จะร่ำรวยนะครับวันจันทร์ครับท่านให้ปลูกต้นแมงลักต้นผักกาดต้นโหระพาหรือพืชที่ให้ใบเป็นของนำมาปรุงอาหารได้ทั้งปวงท่านว่าเป็นมหามงคลยิ่งแลนะครับวันอังคารครับท่านได้ปลูกต้นไม้จำพวกเครือเถาพืชเลื้อยเช่นตำลึงแตงโมน้ำเต้าแตงร้านเป็นต้นจะเป็นมงคลนะครับวันพุธครับท่านได้ปลูกต้นไม้ที่ให้ดอกปรุงอาหารหรือว่านำดอกไปบูชาพระเช่นพันไม้ดอกนานาชนิดครับปลูกแล้วจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีความเป็นมงคลเจริญก้าวหน้าครับวันพฤหัสบดีครับท่านให้ปลูกต้นไม้ที่ให้ฝักและรวงเช่นถั่วเขียวถั่วลิสงถั่วฝักยาวถั่วเหลืองเป็นต้นครับวันศุกร์ครับท่านให้ปลูกต้นไม้ที่ให้ผลเช่นมะม่วงส้มฝรั่งระมุดลางสาดลิ้นจี่ทับทิมเป็นต้นปลูกแล้วจะรวยค้าขายจะร่ำรวยครับวันเสาร์ครับท่านให้ปลูกต้นไม้ยืนต้นที่ให้คุณทั่วไปนะครับสิทธิการิยะถ้าจะปลูกพืชดังกล่าวมาแล้วนั้นท่านให้เลือกเวลาปลูกดังต่อไปนี้นะฮะถ้าปลูกตอนเช้าท่านว่าปลูกเอาผลครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ผลจากผลไม้เยอะๆนะให้ปลูกตอนเช้าครับถ้าปลูกตอนสายเขาบอกให้ปลูกเอาลำต้นปลูกตอนสายงายแก่ปลูกเอาใบครับปลูกตอนเย็นปลูกเอาเง่าและหัวแลนี่คือตำราปลูกต้นไม้ตามหลักวิชาโหราศาสตร์แบบโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ครับสำหรับท่านใดที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับฝากกดถูกใจ ฝากกดแชร์ให้กับ Kritconfirm ด้วยตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดในทุกคลิปของ Kritconfirm นะครับและที่สำคัญต้องกด See First หรือกดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนเพราะไม่งั้นท่านอาจจะพลาดการดูดวงจาก Kritconfirm ได้นะครับอย่าดู Kritconfirm โทรหนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ Kritconfirm Watch นาฬิกานำโชคก็ออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่มีชื่อที่เป็นมงคลมากเรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐีนะครับต้องบอกท่านเลยนะว่าตอนนี้เหลือเพียงไม่ถึงสองร้อยเรือนแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะครับนาฬิกานะครับเป็นระบบ automatic แบบ complication เลยคือสามารถบอกวันที่เดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีสัปดาห์โดยมีระบบปฏิทินแบบสมบูรณ์แบบมีพลังสำรองสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับพร้อมทั้งตูบิยองนะฮะออกแบบเป็นแชกงหมิวที่ตำแหน่งหกนาฬิกาตำแหน่งธาตุลมซึ่งเป็นตำแหน่งธาตุทองใหญ่ด้วยนะครับส่งเสริมทำให้นาฬิกาใส่แล้วพัดเงินพัดทองและแชกงหมิวออกแบบให้เป็นสีทองด้วยตำแหน่งธาตุทองใหญ่เลยเพราะฉะนั้นใส่แล้วจะหนุนนำเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับด้านหลังของนาฬิกาจะเป็นยันดวงมหาอุดถือว่าเป็นดวงสูงส่งที่สุดเลยนะฮะจากคัมภีร์โบราณของอินเดียกล่าวไว้ว่าลวิอุจโจมหาโพโคมหาปัญโยภวิสติสสิอุจโจมหายโสสุวรรณรัชตะทนังแปลเป็นไทยได้ว่าดวงมหาอุดทรงฤทธิ์กล้ามีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรรบริวารญาติมิตรสนิทกันอุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดีพระจันทร์เป็นมหาอุดจะเป็นคนเจ้ายศมีทรัพย์สินเงินทองมากจะไปณที่ใดๆย่อมมียวดยานพาหนะมีคนสักการะสง่างามในท่ามกลางบริษัทจะได้เป็นเสนาบดีที่มีชื่อเสียงนะครับด้วยความยิ่งใหญ่ของดวงชะตามหาอุดอันนี้ในทางโหราศาสตร์แบรนด์ Kritconfirm นาฬิกานำโชคเลยได้นำดวงมหาอุดบรรจุลงด้านหลังของนาฬิกาทุกเรือนเป็นที่แรกในโลกนะครับเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญดวงดีของศาลหลักเมืองเรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่นำมาใช้แต่ดวงนั้นเป็นคนละดวงกันอันนี้เป็นดวงมหาอุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านเลยว่าดีทั้งนอกดีทั้งในจริงๆและที่สำคัญนะครับผมใส่ดาวโคจรทางโหราศาสตร์ลงไปด้านหลังของนาฬิกา Kritconfirm Watch ด้วยนะครับต้องบอกนาฬิกา Kritconfirm Watch รุ่นโคตรเศรษฐีตั้งใจจะให้แผ่นดวงของนาฬิกานี้คือที่สุดของดวงดีจึงใส่ดวงมหาอุดลงไปถือว่าเป็นที่สุดสำหรับดวงชะตาทั้งหลายในโลกแล้วนะครับและที่สำคัญด้านล่างครับยังมีคาถาหัวใจเงินล้านสลักลงไปด้านหลังเรือนด้วยทำให้นาฬิกานี้ครบถ้วนตามแบบสหะคือฟ้าเฮงดินเฮงและคนเฮงด้วยนะครับมีสีสีให้เลือกครับเขียวเหลืองแดงส้มราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่ใส่แล้วเหมือนท่านใส่นาฬิกาหลักล้านไม่มีผิดเลยเรียกได้ว่าไฮโซโก้หรูพร้อมทั้งใส่แล้วดวงดีไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยการออกแบบในดวงชะตายันมหาอุดคาถาเงินล้านผ่านการปลุกเสกครบถ้วนจริงๆในนาฬิกา Kritconfirm รุ่นนี้สนใจท่านสามารถสั่งจองได้ที่ inbox ข้อความในเพจ Kritconfirm หรือว่า Kritconfirm Watch ก็ได้นะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ